วันนี้ จะมาทำการ ปลุกจิตวิญญาณ กับแม่หมอโจลี่ กับศาสตร์ ไพ่ ลามะทิเบต เรามาดูกันว่า หาก คุณต้องการที่อยากจะปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้น วันนี้แม่หมอ จะมาให้คุณได้รู้กับ สามข้อความแห่งจักรวาลนี้ ขอให้คุณ น้อมรับคำทำนาย ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็มองไพ่ ของแม่หมอนะคะ ไพ่ใบแรก กำลังบ่งบอกคุณว่า จิตวิญญาณของคุณ พยายามจะบอกอะไรกับคุณ จิตวิญญาณของคุณ กำลังจะได้รับแสงสว่างแห่ง จิตใจของคุณ พลังของไพ่ เทพแห่งแสงสว่าง กำลังมาประทานพร แสงแห่งพลังจิตของคุณ ให้เข้มแข็งขึ้น ขอให้คุณ ดูกับภาพนี้ แล้วรู้สึกว่า คุณรู้สึกอะไรตั้งแต่แวบแรก ที่เห็นภาพใบนี้ ที่ผุดขึ้นมา กับแสงสว่างแห่งชีวิตของคุณ นั่นคือคำว่าอะไร โอมมณีปัดเมหง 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 จิตวิญญาณเนื้อแท้ของคุณ กำลังได้รับแสงสว่าง แห่งปัญญา และมาปลดล็อกว่า มันยังมี อะไร ที่คุณยังติด อยู่ตรงจุดไหนของเส้นทางชีวิต อย่าแบกรับ หากเส้นทางชีวิตของคุณตอนนี้ คุณกำลัง แบกรับอะไรบางอย่าง หรือบางครั้ง คุณแบกปัญหา แบกรับภาระ แบกความทุกข์ แบกความกังวล แบกพลังงานลบๆ อยู่กับตัวคุณตลอดเวลา นี่ก็คือเส้นทางที่คุณ ควรจะวาง หินนี้ลง ขอเปิดเส้นทาง ใบสุดท้าย อะไรคือบทเรียน ที่คุณยังไม่จบในใจ วันนี้แม่หมอกำลังจะมาเคลียร์พลังจิตวิญญาณของคุณ ให้ หายไปจากชีวิตของคุณ บทเรียนนี้ อะไรที่ยัง ไม่จบในใจของคุณ คุณมักจะคิดอยู่ตลอดเวลา บางครั้ง ความรัก ความปรารถนา ความหวังดี กับสิ่งที่เรามีให้กับผู้คน บางครั้งมันอาจจะทำให้เรา เกิดความรู้สึกว่า เมื่อใดที่เรา ขาดความหวัง เมื่อใดที่เรามอบความหวังให้กับผู้คน แต่เขาคนนั้น อาจจะยังไม่เห็นคุณค่าของเรา มันจึงทำให้เรา เกิดความทุกข์ เกิดความกังวล นี่อาจจะเป็นบทเรียน ที่ทำให้คุณ ยังอยู่ในใจของคุณตลอดเวลา แม่หมอบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ความรักนั้น จะต้อง เลือกรักให้ทุกคน และนี่คือคำตอบของ การปลุกจิตวิญญาณของไพ่ลามะทิเบต ให้คุณได้ตื่น น้อมรับคำทำนาย ขอให้คุณ ได้ปลดล็อกกับ สภาวะจิตของคุณนี้ แล้ว ตื่นรู้ เปล่งแสงประกาย ให้กับชีวิต และจิตภายใต้จิตวิญญาณของคุณ ขอให้ทุกท่าน ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ไปกับไพ่ลามะทิเบตของแม่หมอโจลี่นะคะ